ครับมาขออีกรอบนะครับเมื่อเช้ามี การไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเดี๋ยวพี่เรก็จะต้องออกไป จัดส่งให้คุณลูกค้าแล้วนะครับเอาตัวอย่าง ที่จัดเป็นเซตไว้ให้ขออีกรอบหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตาม ช่อง YouTube เจเรรีแลคทุกท่านเลยนะครับวันนี้เอาน้องโชคพารวยนะฮะหรือที่เราเรียกกันในกลุ่มนะครับก็คือเจเลพารวยนะฮะเป็นโชค9ชั้น ที่มี แม่อุ้มฝักสีนี่เลยฮะสีแบบนี้เลยสีชมพูดำนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ใช้เวลาไม่นานขอมาโปรโมท เซตนะครับเซตของ โชคพารวย ตามงบประมาณของเพื่อนๆเลย เล่นไม้ให้อยู่ในงบนะครับ ให้อยู่ในงบประมาณ เราจะได้ ซื้อได้เรื่อยๆนะครับ เอาสวัสดีหนึ่งคนดูใครอยู่กับพี่เรตอนนี้นะครับ ช่วงเที่ยงไหมช่วง ก่อนหน้านี้ <laughs> โอเคพอดี เกิด ลูกค้าประสบอุบัติเหตุ นิดหน่อยแต่ว่าเย็บแผลเรียบร้อยแล้วครับส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ ขอเอาเซตของโชคพารวยน้องโชคพารวย นะครับเอามาให้เพื่อนๆดู ใครเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วย อยากมีโชค9ชั้นสวยๆไว้ปลูก เซตนี้จัดให้น้อง ที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ทักทายส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมา อธิบายลักษณะการจัดเซตให้ดูว่าหลักการในการจัดเนี่ย ใช้หลักเกณฑ์อะไร <laughs> ใช้หลักเกณฑ์อะไรในการเลือกต้นไม้ให้กับคุณลูกค้า สวัสดี 3,000 คนดูโอ้โหตอนนี้ เข้ามาเยอะมากเลยครับเสียงและภาพชัดเจนไหมเอ่ย อาจจะมีเสียงพัดลมแทรกเข้ามานิดหนึ่งนะครับ พอดีเปิดพัดลม แบบนี้ครับงั้นเริ่มเลยเซตนี้คือการจัดชุดให้กับน้อง ท่านหนึ่งนะครับ ไม่เอ่ยชื่อเนาะ ก็คือ หลักเกณฑ์มีประมาณนี้ครับพอดีน้องบอกว่าพี่เล่ผมอยากได้โชคพารวยของพี่เล่ ผมมีงบอยู่ 1,000 ช่วยจัดมาให้หน่อย หรือ เกินพันก็ได้ครับพี่ <laughs> โอ้โห โจทย์ บอกเลยครับ โจทย์แบบนี้ง่ายมากเลยครับ โจทย์แบบนี้ เพราะว่าโดยสายอาชีพพี่เลก็อยู่วงการประกันชีวิตก็จะมีลูกค้าประมาณแบบเฮ้ยเนี่ยพี่เลอยากได้ประกันนะ งบไม่เกิน 15,000 เนี่ยงบไม่เกิน 15,000 ดังนั้นวิธีการจัดเนี่ยง่ายมากอ่ะลองมาดูนะพี่เลจัดตามลักษณะไหน พี่เลเลือกหัวไม้ให้กับคุณลูกค้า เชื่อไหมครับไซส์แบบนี้เนี่ย เรามักจะเรียกว่าไซส์ baby แต่ เกรดไหน เนี่ย ดังนั้นไม้หัวแบบนี้ครับพี่เลให้ A นะครับเกรดแบบนี้หรือเขาเรียกว่าหัวไม้เนาะหัวไม้ก็คือไม้ที่สีสันแบบชัดเจนตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่ baby เลยเนี่ย หนึ่งเลยตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับเปิดสีชมพูแล้วก็มีลายด่าง ทีนี้จะมีไม้รองลงมาไม้รองก็คืออะไรไม้รองคือด่างเหมือนกัน เปิดชมพูเหมือนกันแต่แค่ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น B บวกแล้วกันอ่ะเนี่ย นะครับอันนี้เขาเรียกว่าต้นรอง เนาะ สังเกตว่าใบแรกเป็นพื้นนะฮะสีพื้น แต่แค่ว่า เขาก็ยังมีเอกลักษณ์ในเรื่องของความเข้มของใบเนี่ย แล้วก็มีนี่เลย ด่างฉลับ เนี่ยออกชมพูแล้วดังนั้นต้นเนี้ยถือว่าเป็น B บวกเลยเนาะ ทวนนะอันนี้คือเกรด A ครับเนี่ยฮะ ด่างเต็มใบแบบนี้นะครับเกรด A เลยอ่ะอันนี้ต้นรองลงมานะครับทีนี้ลองมาดู A อีกอย่างหนึ่งครับ A ก็คือเรื่องของลายด่างของใบอ่ะอย่างเงี้ยพี่เลถือว่าให้ A เลยนะ เนาะ แค่ว่าอาจจะยังไม่ชมพูชัดแจ๋วแต่แค่ว่าดูครับดูลายก่อน ด่าง4ใบ และจำนวนใบเขาจะเยอะกว่าด้วยดังนั้นความแข็งแรงสมบูรณ์ของต้นเนี้ย จะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเนี่ย ทำไม2ต้นนี้ได้ A เหมือนกันอ่ะอันนี้ A เรื่องสี เขาได้เรื่องสี ตัวนี้ที่ช่วยขึ้นมาคือสีใบหรือฟอร์มใบแบบนี้ครับ แล้วก็จะสังเกตว่าด่างกระจาย ลักษณะการด่างกระจายเพียงแค่ว่า สีเนี่ยเขาจะเหลือบออกไปทางเหลือง เนาะทางเหลืองซึ่งบอกเลยว่ากระบะนี้เนี่ยสีแบบนี้ไม่ค่อยมี แต่แค่ไม่อยากให้เอามาเป็น เรื่องหลักนะ ไม่อยากให้เป็นเรื่องหลักเพราะไม้เบบีเนี่ยมันไปได้ทั่วหมดเลยเนาะเพียงแต่ว่าในหน้างานตอนนี้ที่เราเห็นมันถูกประเมินหรือถูกแบ่งออกมาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวนี้สวยและบอกเลยฟอร์มจะไปดีกว่าต้นอื่นเพราะว่าสีพื้นนะฮะสีพื้นแต่ลักษณะสีพื้นเนี่ยคือ เข้าดำไปเลยอ่ะเข้มจนดำไปเลยอ่ะแบบเนี้ยเนี่ยไม้ดีคือไม้ตัวนี้เลยนะ เอาจริงถ้าเป็นสีพื้นและฟอร์มดีๆเนี่ยต้นนี้สวยสวยมากเลย แค่ว่าถ้าในอนาคตจะด่างอีกก็เป็นกำไรของผู้เลี้ยงไปเนี่ยครับ นี่คือสีต้น สีต้นสีแบบที่คัดหัวไม้ฟอร์มดีๆเลย นี่ครับ งบ 1,000 นะครับงบ 1,000 น้องได้ไม้ดีๆเลย ทีนี้รวมค่าจัดส่งรวมโน่นนี่นั่นนะครับ คือถ้าโดยเฉลี่ยแล้วต้นเนี้ยตกอยู่ที่ต้นประมาณ450เนี่ยเวลาพี่เล็กคำนวณประมาณอย่างเงี้ยเลขกลมๆเลย400 4 3 12จบครับ ปิดดิวต้นนี้ชุดนี้รวมเบ็ดเสร็จส่งถึงมือเลย 1,250 บาท 1,250 บาท เอ้าพี่เล่ไหนต้นละ400แล้วมาทำไมอีก200 200มาจาก บวกค่าขนส่งด้วยนะฮะบวกค่าขนส่ง ขนส่งอะไรเป็นร้อยเลยเหรอ พี่เลมีตรงนี้ให้ครับ เห็นไหมมันก็จะมีในส่วน แทนคำขอบคุณ ต้นนี้พี่เลเป็นลูกไม้บ้านพี่เลเองทำเองนะครับ ถ้าใครตามพี่เลจะเห็นว่าพี่เลมีโชค9ชั้นด่างเหลืองซึ่งเป็นไซส์ใหญ่มากด่างสวยมากพี่เลปัดเข้ากับ ทับทิมสยามดังนั้นต้นนี้มีเชื้อพ่อทับทิมสยามแล้วด่างเนี่ยไม่ต้องบอกเลย ซึ่งพี่เลถ้าขายต้นนี้นะครับขายต้นนี้พี่เลขายส่วนตัวเลยเนี่ยต้นเดียวเนี่ย500เนี่ย ดังนั้นการประเมินมูลค่าชุดนี้ยังไงเกิน 1,200 แน่นอนเกิน 1,200 1,250 แน่ๆเนี่ย เป็นหัวไม้เนาะประมาณนี้นี่ครับวิธีการจัด ตามงบนะยืนยันนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องซื้อไม้หลักพันก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันจะมีไม้หลักร้อยเดี๋ยวมาดูไม้ ราคา200รวมส่ง200รวมส่ง แต่เคสนี้คือเป็นลูกค้าเก่าที่ซื้อกันมาก่อนพี่เล่ให้แบบนี้เลย โอ้แพ็คไปแล้วเป็นโชคพารวยเหมือนกันครับ เป็นโชคพารวยแต่ข้อดีคือเดี๋ยวนะพี่หาแสงกัน โอเคนี่ชัดละ นี่ฮะ สีชมพู เนาะ รวมส่ง250เนี่ย เพราะว่าพี่เลเวลาพี่เลขายพี่เลก็จะบอกราคาต้นไม้ราคา200ค่า EMS 50 บาทเนี่ยงบประมาณนี้ หรือบางคนบอกมี100เดียว <laughs> ถ้ามี100 150นี่ครับ เพื่อนๆจะได้ประมาณนี้ นี่ฮะ เป็นสีพื้น ซึ่งก็เป็นโชคพารวยเหมือนกันเนี่ยครับ ลองเลี้ยงสัก4 เดือน 5 เดือนเนี่ย ถ้ามีด่างถ้ามีชมพูมาอีกอันนั้นก็เป็นเรื่องโชคของผู้เลี้ยงไปแต่ว่า ได้สายพันธุ์นี้เนี่ยครับถึงบอกว่า งบ150ก็ยังได้ นะครับยังซื้อต้นไม้ได้เนาะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับฝากคลิปนี้ไว้พอดีเมื่อเช้าเนี่ย ไม่ได้เจาะลึกถึงรายละเอียดนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้โชคพารวยไว้เลี้ยงนะครับชื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นไม้ที่ พี่เรตั้งชื่อเองเอาไว้เป็นคอลเลกชันหรือว่า เอาไว้ให้คนในกลุ่ม เลี้ยงไป2 ปี 3 ปีมีฝักมีพันธุ์ขยายอย่างน้อยก็จะได้รู้ที่มาที่ไปด้วยว่าอ๋อเป็นไม้ประเภทนี้นี่เอง อ่ะเรียบร้อย จบแล้วครับ สวัสดี8คนดูใครเข้ามา พี่เลขออีกสัก10 นาทีระหว่างนี้ พิมพ์ทักทายพี่เลได้นะครับจบแล้วโปรโมทต้นไม้เป็นเซตนะครับ มีเท่าไหร่ ตามงบนั้นเลยถ้าอย่างต้นนี้ราคาเดี่ยวๆเลยนะครับก็อยู่ที่450นะครับ450แต่บังเอิญพี่เลเอาเข้าชุดไปแล้วนะครับเข้าชุดเข้าเซตไปแล้ว ก็เหลือแค่จะจัดส่งละ สวัสดี9คนดูครับ มีใครอยากได้ F ได้เลยนะครับ หรืออยากดูต้นไหนงบเท่าไหร่จะหยิบมาให้ดู อยากดูงบต้นละ 1,000 ไหม มีเจ้าของไปแล้ว ต้นละ 1,000 หน้าตาแบบไหนเนาะ โชคพารวย แล้วลูกค้าเอา2ต้นด้วยนะ เห็นแบบโหพี่เลสวยเอาเลย สวัสดี13คนดูครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องใหม่พี่เจเลด้วยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเจเล Plant Jaray เคาะ1ครั้ง Plant ก็ PLANTS นะครับ Plant เป็นช่อง ต่างประเทศ เป็นช่องต่างประเทศนะครับ เพิ่งสมัครเมื่อคืนก่อนเนาะก็เมื่อวานนี้เต็มวันเลยเนี่ยพี่เลยเข้าไปเช็คดูมีผู้ติดตาม19คนแล้วนะครับดูแล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนเรานี่แหละครับขอบคุณมากๆเลย19คนดู แล้วก็จะมีชาวต่างชาติมาเม้น ก็บอกว่า bravo โอ้โหพิมพ์มา bravo well done done D O N E done ที่แปลว่าทำแต่มันเป็นช่องไม่รู้ช่อง2หรือช่อง3 <laughs> มันแปลว่าโอ้พระเจ้าแบบเหมือนว้าวอ่ะ บราโวอ่ะนะฮะ well well ที่แปลว่าดี ทำดีแล้วสรุปเลย น่าจะเป็นคลิปที่ฝนตกบ้านพี่เล นะครับ พี่เลก็เลยใช้คอนเทนต์ที่ว่า Have you ever seen the rain จริงๆมันเป็นชื่อเพลงนะครับ ชื่อเพลงไม่รู้ใครเกิดทันไหม ชื่อเพลงโฆษณา เมื่อก่อนมันมีสปอร์ต โฆษณาชิ้นหนึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ ซูซูกิ อากิล่า <laughs> ถ้าใครยุค 90 จะทันนะครับ Have you ever seen the rain แปลว่าคุณเคยเห็นฝนตกไหมก็ตลกดี ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง ความหมายก็คือนั่นแหละ คุณเคยเห็นฝนตกไหมนั่นแหละ นี่ครับเพื่อนๆ 1,000 บาท ลูกค้าแบบวงกลมไว้เลย พอดีลูกค้าดู คลิปพี่เล ดูเสร็จเธอก็แคปหน้าจอมาเลยว่าพี่เลเอาต้นนี้ มันคือต้นที่ใหญ่ที่สุดในถาดนี่ฮะ ไซส์นี้นะครับ 1,000 ก็มีแค่ต้น2ต้นนะฮะ แต่ จบไปแล้วนะฮะ ปิดดีลไปเรียบร้อย อ่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่ฮะ เจ้าเดียวกันนะครับ เนี่ยเขาบอกเขามีงบ 2,000 ก็จบแล้ว จัดให้แบบนี้เลย แล้วก็แถมจุกๆอีกครับ พี่เลก็จะแถมไม้แทนคำขอบคุณก็คือเป็นไม้ของพี่เลอีกตัวหนึ่งที่ไซส์ใหญ่กว่าต้นนี้ ไซส์ใหญ่กว่าต้นนี้ แต่เป็นรุ่นเดียวกัน แล้วก็สีจัดกว่านี้ฮะ เนี่ย เนาะ อู้ทำไมเงียบกันจังอ่ะ ไม่มีใครเม้นอะไรเลย สวัสดีครับ 14 คนดู สวัสดีครับ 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 14 คนดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ 14 คนดู มีใครอยากได้โชค พารวยไหมครับ <laughs> โชคพารวย สวัสดีครับ ไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงขายก็ได้นะครับ สวัสดี 18 คนดู โอ้โห แสดงว่าต้องมีคนเข้ามาใหม่ด้วย อ่ะ งั้นย้ำอีกทีนะครับ วันนี้พี่เลมาจำหน่ายลูกไม้โชคพารวยนะครับ หรือเจเลพารวยเนาะ เป็นไม้ที่พี่เล รับมาทั้งถาดเลย แล้วก็เป็นลูกไม้ที่สวย นะครับ ตั้งชื่อเองนะครับเอามาจัดจำหน่ายให้พวกเราเอง นะครับในกลุ่มคาดว่าจะทยอยรับกันให้ครบนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่เลก็ จะทยอยทักไป นะครับทยอยทักไป จะบังคับให้ทุกคนมีนะครับ <laughs> เอ๊ยยังไง จะบังคับให้ทุกคนมีนะครับ อย่างน้อยในกลุ่มเนี่ยเราจะสวัสดีตอนเช้า กันด้วยต้นไม้นะครับ สวัสดีตอนเช้า เราจะไม่เอาสติกเกอร์นะครับไม่เอาอย่างอื่นเราจะเอาต้นไม้มาทักทายกัน สวัสดีครับ15คนดูครับ โชคพารวยนะครับ เอาแบบที่ไม่อึดอัดนะครับมีงบเท่าไหร่ทักพี่เลมานะครับ ทักพี่เลมาเลย เอาที่ไม่เดือดร้อน มีบางคนบอกว่าเดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยฮะ <laughs> รอเกี่ยวข้าวพี่เลบอกว่างั้นขอที่อยู่เลยครับ ต่างว่าเอา ต้นไม้ไปช่วยพี่เลเลี้ยง มีแล้วค่อยโอน <laughs> โอ้น่ารักมากเลย สวัสดีครับสวัสดี11คนดูสวัสดีครับ มีใครอยากได้โชคพารวยไหมครับทักทายเลยนะครับ อยากได้ต้นไหนไซส์ไหน บางส่วนบางต้น มีจำหน่ายนะครับหมายถึงว่า โชคเก้าชั้นมีหลายสีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคา บางที่อาจจะถูกกว่าพี่เลนะครับ ต้นใหญ่กว่าสวยกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพารวย มีที่พี่เลที่เดียวนะครับ <laughs> โชคพารวยมีที่พี่เลที่เดียว ที่อื่นไม่มีนะครับที่อื่นไม่มีขายนะ ทั้ง เบียร์สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับ เบียร์จาก จังหวัดไหนครับ น่าจะเป็นการทักทายกันครั้งแรกไหม หรืออาจจะเคยคุยกับพี่เลมาก่อนหน้านี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้าพี่เล จำชื่อบัญชี YouTube ไม่ได้สวัสดีครับเบียร์ หรือทักทายกันครั้งแรกก็บอกด้วยนะครับ หรือใครอยากชวนคุยเรื่องอะไรเชิญเลยนะครับ อ่ะขออีก5นาที ขออีก5นาทีเดี๋ยวครบ ครึ่งชั่วโมง โอ้ยังสิ ตอนนี้มาแล้ว20นาทีอยู่เลย อ่ะงั้น ขอต่อเวลาขออีก10นาทีนะครับเพื่อนๆใครที่อยู่ในไลฟ์กับพี่เลตอนนี้พูดคุยทักทายกันได้นะครับ อยาก สอบถามเรื่องต้นไม้ต้นอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นเรื่องโชคเก้าชั้น หรืออยากพูดคุยเรื่องประกันชีวิตโอจะยินดีเลยครับ ยินดีเลย ใครอยาก วางแผนเรื่องประกันนะครับ สวัสดีครับเบียร์ครับทักทายกันหน่อยแล้วสอบถามได้นะครับ พูดคุยทักทายกันได้ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง ครั้งแรกครับแต่ติดตามตลอดขายต้นไม้อยู่วัดม่วงเสาร์อาทิตย์อ๋อเหรอครับ ร้านน้องใบบุญ วัดม่วงเลยครับ วัดม่วงจังหวัดอะไรครับวัดม่วง เดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนชื่อเหมือนที่โคราชเลย อยู่ตรงตลาดแม่กิมเฮง อย่าบอกนะว่าเป็นคนโคราชครับ <laughs> วัดม่วง เป็นคนโคราชไหมถ้าเป็นคนโคราชพี่เลจะไปอุดหนุนต้นไม้นะครับ เอาต้นไม้มาแลกกันได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกต้นไม้ แล้วมีเซเลนตอนนี้พี่เลหาต้นเซเลนนะครับเป็น อะโลเคเซียนะครับเซเลน โอ้จังหวัดอ่างทองอุ้ยจังหวัดอ่างทองต้องอยู่กับปู้แล้วเนี่ย พี่เลมีน้องชายอยู่อ่างทอง ชื่อน้องปู้นะครับ ไม่รู้ปู้ทำข้าวผัดอยู่หรือเปล่า น่าจะทำข้าวผัดอยู่ครับ ปู้เป็นผู้ชายที่ทำกับข้าวทำขนมทำอะไรแบบ ด้วยความที่เธอเป็นคนโสดนะเนาะ ก็เลยต้องทำกินเองนะครับไม่มีใครทำให้ เบียร์อยู่จังหวัดอ่างทองวัดม่วงนะครับเพื่อนๆคนไหนอยู่อ่างทองหรือเดินทาง ไปอ่างทองแวะซื้อต้นไม้ของเบียร์ได้นะครับ เบียร์ เบียร์ขายไม้ประเภทไหนครับไม้สวน ไม้ ประดับเน้นแบบไหน หรือเป็นพวกมะม่วงผลไม้อะไรพวกนี้ หรือไม้ล้อม <laughs> ไม้ล้อม ไม้จัดสวนไม้ใหญ่ แน่นหนา เนี่ยจะใส่กล่อง ใส่ หุ้มพลาสติกกันกระแทกเนี่ย สบายสบาย โอเค บอนและไม้ประดับมงคลครับบอนสีเนาะใช่ไหมบอน ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องบอนสี บอนสีก็สวยครับเป็นไม้ที่พี่เลก็ชื่นชอบเหมือนกัน อย่าลืมนะครับฝากโชค9ชั้นนะครับโชค9ชั้นโชคพารวย เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ เอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปทำแม่พันธุ์ หรือว่าเลี้ยงแบบเอาไว้ดูใบสวยๆเวลาเขาออกใบใหม่มา ทักพี่เลได้เลยเนาะ ID Line ID Line ID Line 099 นะครับ 099 394 4539 นี่เอาเมื่อเช้าแปะไว้ <laughs> นี่เลยเมื่อเช้าแปะไว้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหน อยากแอดหาพี่เลนะ ID Line นะครับ 0993944539 ทักทายพี่เลมาพูดคุยสอบถามเรื่องโชค9ชั้น นะครับ ที่วัดม่วงพ่อค้าแม่ขายหลากหลายครับโอเคดูแล้วน่าจะเป็นแหล่งต้นไม้เนาะนะครับขอบคุณเบียร์มากๆเลยเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาพูดคุยทักทายถ้าคืนนี้มีเวลานะครับเจอกันเนาะ สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณ นะครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดช่วงที่ว่า ไม้ออนไลน์นะครับไม้ออนไลน์เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆที่มีต้นไม้สวยๆเนี่ยเขาจะเข้ามาในรายการแล้วก็เอาต้นไม้มา present ด้วยเนาะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดติดตามฝากช่องใหม่ด้วยเจเลแพลนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ